สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่วิดีโอช่วยสอนโปรแกรม STAAD.Pro นะครับ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ เป็นการนำนะครับตาราง เหล็กนะครับที่มีในท้องตลาดของบ้านเรานะครับ ก็คือเราจะทำการนะครับแก้ไขตัวตารางในตัว STAAD.Pro นะครับ เพื่อเพิ่มนะครับตารางเหล็กในเมืองไทยเรานะครับ เข้ามาใช้งานนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ให้เรามาที่ตัวโปรแกรม STAAD.Pro นะครับ ตัวโปรแกรม STAAD.Pro นะฮะหลังจากนั้นนะครับ ให้เรา ไปที่ โฟลเดอร์นะครับ Drive C นะครับ โฟลเดอร์ STAAD.Pro นะครับ วี แปด ไอ นะครับ มาที่ โฟลเดอร์ไฟล์ stat นะครับ มาที่ ตัว section นะครับ นะครับณที่นี้นะครับผมได้ทำการ สร้างนะครับ อของ ตารางเหล็กของ ของเรานะครับ ก็คือของไทยเราเองนะครับ โดยใช้ตัวตารางเหล็กของอตัว Japan นะครับ เป็น ตารางเหล็กอ้างอิงนะครับ เพราะว่าเหล็กใน ญี่ปุ่นนั้นนะครับ ใกล้เคียงกับเหล็กในเมืองไทยนะครับ เราก็ เอาตารางที่ใกล้เคียงกับเมือง เมืองเราให้มากที่สุดนะครับ ก็นำมาใช้งานเพื่อเราจะทำการแก้ไขน้อยที่สุดนะครับ ก็ ในที่นี้นะครับผมขอลบตัวของ Japan นะครับ ออกก่อนนะครับ ณที่นี้ไม่สามารถลบได้เนื่องจากว่าผมทำการ ยืมมาใช้งานนะครับ ยืมได้ทำการ assign ตัว material ที่ผมทำการเพิ่มมาเรียบร้อย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอปิด ตัวโปรแกรม ตัวของ STAAD.Pro ไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการลบนะครับ นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเป็น Database นะครับของเหล็กนะฮะของอในประเทศต่างๆนะครับณที่นี้นะครับผมทำการ Copy นะครับ ไฟล์ ของ Japan นะครับ ทำการ Copy นะครับ Copy Japan นะครับ Copy นะฮะแล้ววางนะครับ ตัว จะสร้างตัว Japan Section มานะครับ ขีดสองนะครับในที่นี้เราก็ต้องทำการเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อนะครับ ให้เป็นไทยนะครับ ที เอ ไอ นะครับ เป็นไทยนะฮะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการเปลี่ยนชื่อ อันดับถัดไปให้เราทำการดับเบิลคลิกนะครับ ให้เราทำการดับเบิลคลิก ก็จะเป็นเปิดโปรแกรม Office Access ขึ้นมานะครับ และทีนี้นะฮะผมจะทำการแก้ไข เหล็ก ซึ่งเป็น ท่อไปนะครับ ซึ่งเหล็กนะฮะ โอ ดี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ ในโปรแกรมของ STAAD.Pro นะครับจะมีให้แค่ความหนา สองมิลลิเมตรนะครับ ผมจะทำการเพิ่มนะครับให้มีความหนา หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ นะครับ นะครับก็เราก็มาเริ่มเลยนะครับและที่นี้นะครับผมได้ทำการ สร้างนะครับ ไฟล์นะครับ Data ของทางตารางเหล็กของไทยไว้เรียบร้อยนะครับผมก็ คีย์ข้อมูลใน Excel เตรียมรอไว้นะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับให้เราทำการ copy นะครับ Ctrl C นะครับเรามาที่ตัวไฟล์ Access นะครับ ก็คัดลอกแล้วก็วางลงมานะครับ ง่ายๆนะครับ คัดลอกแล้วก็วางนะครับ โอ ดี นะครับ outside diameter outside diameter นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพื้นที่ area นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ค่า I ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ค่า Z นะครับ ก็อันดับถัดไปก็เป็นหนึ่งสามสามนะครับเป็น record number นะครับ เราก็ทำการ อ่าก๊อปตัวนี้มานะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็วางนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ ก็วางนะครับ หนึ่งจุดสี่ Ctrl V Ctrl C นะครับ Ctrl V Ctrl C Ctrl V ทำไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเสร็จสิ้น นะครับ โอเคนะฮะหนึ่งสามสี่ ไป อ่าตัวนี้ก็ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ Ctrl C Ctrl C นะครับ Ctrl V ซึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Ctrl V ได้เลยนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด โอ ดี นะครับ outside diameter นะครับ Ctrl V อ่า ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ เราก็สามารถคีย์ได้เลยนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ อ่า หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์จุดห้าสี่ ศูนย์จุดห้าสี่ นะครับ หนึ่งสามห้า นะครับ หนึ่งสามห้า ก็อยู่ที่ สองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ หนึ่งสามห้า Ctrl C นะครับ Ctrl V Ctrl V นะครับ ก็ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ กรอกได้เลยนะฮะ ก็ตัวนี้ก็ สองจุดห้า มิลนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด V นะครับ ตัวนี้ค่า Z นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้นะฮะ คือ ควรพึงระวังนะครับว่า ค่า Z นะครับ ตัวนี้เป็นศูนย์ซึ่งไม่ใช่นะครับ เราต้องไปทำการตรวจสอบนะครับ ในตารางเหล็กอีกทีหนึ่งนะครับ ผมอาจจะกรอกผิดนะครับ ก็ลองดูนะฮะ ก็ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ศูนย์จุดหกห้า ให้เราพึงระวังนะครับ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ศูนย์จุดหกห้า ให้พึงระวังนะครับ เมื่อเราทำการสร้างตารางนะครับ ทำการแก้ไขนะครับ ให้เราทำการตรวจสอบนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ อ่า มั่นใจนะครับ ว่าตัวเลขที่เรากรอกนั้นนะครับ ถูกต้องตามตาราง ในท้องตลาดเรานะครับ เอานะครับ ทำการตรวจสอบนะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ A เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด แล้วก็ I ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ศูนย์จุดสามแปด ค่า Z แล้วก็มาลองดูนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด หนึ่งจุดสอง ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ศูนย์จุดสามแปด นะครับ ให้เราทำการตรวจสอบให้แน่ใจนะครับ อันดับถัดไปนะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ เป็น หนึ่งจุดสามสาม ศูนย์จุดเก้าห้า ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดสามสาม นะครับ ลองดูนะฮะ ตัว หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่ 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 นั้น A เท่ากับ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ I ศูนย์จุดสี่หก ศูนย์จุดแปดเก้า ศูนย์จุดสี่หก ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ ลองมาดูนะครับ ศูนย์จุดสี่สาม ถูกต้องไหม ก็ถูกต้องนะครับ อ่า ลองมาดู หนึ่งจุดเจ็ด ดู A เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด I ศูนย์จุดห้าสี่ Z ศูนย์จุดห้า นะครับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ศูนย์จุดห้าสี่ ศูนย์จุดห้า นะครับ อันดับถัดไปนะครับ มาดู ที่ สองจุดห้า มิลนะครับ ก็เป็น A หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ศูนย์จุดหกห้า สองจุดห้าหนึ่ง thickness นะครับ สองจุดห้า หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราจะทำการ insert นะครับ ตัวตารางเพิ่มเข้าไปใน ตัวตารางของญี่ปุ่นไทยเรานะครับ ก็ทำการเซฟนะครับ เพื่อยืนยันนะครับ การบันทึกไฟล์นะครับ ก็เซฟเสร็จแล้วเราทำการปิดนะครับ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในการแก้ไขตารางเหล็ก Japan ไทยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ เราต้องยืม ตารางเหล็กญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นตารางที่ค่อนข้าง คล้ายคลึงในเมืองไทยเราให้มากที่สุดนะครับ เพื่อเราจะทำการแก้ไขน้อยที่สุดนะครับ ในการเพิ่มเติมแก้ไขนะครับ อันดับถัดไปนะครับ เรามาที่ตัว STAAD Pro นะครับ เราจะทำการดึงตัว ไฟล์ ข้อมูล ตัว section เรานะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนการ install ตัว Custom Table ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ ให้เรามาที่ปุ่ม Configuration นะครับ หลังจากนั้นนะฮะเรามา Section Profile Table ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการเลือกเหล็กญี่ปุ่นนะครับ ตัว Japanese นี่นะฮะ แล้ว ให้เราทำการ install custom table นะครับ เลือกตาราง เหล็กญี่ปุ่นนะครับ แล้วเราไปทำการเลือกไฟล์นะครับ ที่เราทำการสร้างไว้นะครับ เป็น Japan ไทยนะครับ กด Open นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ กดปุ่ม Apply นะครับ กดปุ่ม Apply นะครับ เรียบร้อยนะฮะ เห็นไหมครับ ตารางเหล็กไทยนะครับ ก็จะเกิดขึ้นมานะครับ เราสามารถคลิกดูได้นะครับ ให้แน่ใจว่าเราเลือกตารางเหล็กไทยนะครับ Apply นะครับ Accept นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในการที่ดึงไฟล์ จากข้างนอกมานะครับ ตัว Section Property นะครับสำหรับตารางเหล็กไทยนะครับ อ่าก็เดี๋ยวลองมาทดสอบดูนะครับ เราไป ที่ตัว new project นะครับ เลือก space นะครับณที่นี้นะฮะให้ เราตั้งชื่อว่าเป็น test นะครับ test install custom table นะครับ สำหรับไฟล์ผมก็จะเก็บไว้ใน stat file work นะครับ เลือก length เป็นเมตรนะครับ unit force เป็นกิโลกรัม กดปุ่ม next นะครับ เลือก add beam นะครับ finish นะครับ ตัว toolbar นะครับ ที่เราไม่ได้ใช้งานก็ให้ทำการปิดไปนะครับ ทำการดับเบิลคลิกนะครับ ให้หน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ จัด grid line นะครับ มาวางไว้อยู่หน้าจอนะครับ เพื่อให้สะดวกในการใช้งานนะครับ ปรับเปลี่ยนนะครับ เป็น view from บวก Z นะครับ ก็จะได้แนว ชัดเจนนะครับเป็นแนวขนานนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ผมจะลองขึ้นโมเดลดูนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะทำการ เซต ในที่นี้ให้แน่ใจว่าตัว snap snap node beam นะครับ เป็น ได้ทำการเปิดใช้งานอยู่นะครับ ผมจะทำการแก้ไข grid line นะครับ ในแนว x กับ y นะครับในที่นี้ก็ให้เป็นประมาณ สิบหกแล้วกันนะฮะ สิบหก ส่วนส่วนสูงนะครับ ก็ให้เป็น เก้า แล้วกันนะครับ โอเคนะฮะ กดปุ่มโอเคนะครับ เราก็นำ cursor มาวางไว้ที่จุดศูนย์ศูนย์นะครับและทีนี้นะครับให้เราแน่ใจนะครับ อีกครั้งนะครับ ว่าเราทำการเปิด snap node beam ตัวนี้นะครับ เพื่อให้เรา snap กับจุด node นะครับ ใน grid line นะครับ อันนี้ผมจะสร้างเสาขึ้นมาสูง หก เมตรนะครับ และหลังจากนั้นก็ คลิก ตรงบริเวณจุดกึ่งกลางนะครับ ที่แนว แปด นะครับ ความสูง สาม เมตรนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ คลิกระหว่างนะครับ อันดับถัดไปนะครับ ให้เราแน่ใจว่าเราทำการติ๊ก บริเวณ ตัวเลือกนี้ฮะ snap existing node to นะครับ ก็คือเวลาเรา นะครับ เราสามารถคลิกวางนะครับ เราสามารถ ใช้ snap ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กตัวนี้นะครับ เวลาเราคลิกตัวนี้นะครับ เราก็ อาจจะเข้าตัว snap node ไม่ได้นะครับ บางครั้งนะครับและทีนี้ผมติ๊กเลยนะครับ แล้วก็วางนะครับ ผมจะแบ่ง node นะครับ โดยใช้คำสั่ง insert node นะครับ แต่ทีนี้ ลองสามนะครับ insert นะครับ ตัวนี้ก็คือให้เป็น แบ่งกึ่งกลางก่อนแล้วกันนะฮะ การแบ่งกึ่งกลางคลิกหนึ่งครั้งนะครับ mid point นะครับ ผมจะลองทำ เป็นหลายๆคำสั่งดูแล้วกันนะฮะ ก็ add นะครับ สามโหนดนะครับ ก็ทำการ เลือกนะครับ ทำการลากและวางนะครับ ลากและวางนะครับ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการ ทำหนึ่งข้างนะครับ ถัดไปผมจะทำการ ใช้คำสั่งตัว generate mirror นะครับ เราต้องเลือกระนาบกระจกนะครับ ให้ได้นะครับ ณ ที่นี้นะครับ ระนาบเราก็คือ Y Z นะครับ Y Z นะครับ เลือกให้เรียบร้อยนะครับ เลือกจุดที่เราจะทำการ mirror นะครับ แล้วก็ทำการคลิกปุ่มโอเคนะครับ ตัวนี้เช่นกันนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง เลือกจุดนะครับ ก็จะได้เสามาเป็นเรียบร้อยนะครับ เราลองดูนะครับ เรามาที่ general ตัวนี้นะครับ แล้วก็ property นะครับ มาที่ section database เราจะมาดูนะครับว่าเหล็กที่เราทำการเพิ่มเข้ามานั้นได้เข้ามา อ่าเป็นอันเรียบร้อยหรือยังนะครับ นะครับ เลื่อนลงมานะครับ เราก็จะได้ตารางเหล็กที่เราเพิ่มขึ้นมานะครับ จากตารางเหล็กใน STAAD.Pro นั้นนะครับ มีความหนาที่ สองจุดศูนย์ นะครับ มีความหนาที่ สองจุดศูนย์ นะฮะ ก็ เราก็เลื่อนลงมานะครับ ลองเลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีความหนาที่ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดเจ็ด สองจุดห้า นะครับ ตามตารางเหล็กที่เราเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เราก็ทำการ add นะครับ ตารางเหล็กเราขึ้นมานะครับ นะครับ add ขึ้นมานะครับ ก็เป็นความหนานะครับและทีนี้เราก็ทำการ assign เข้าไปได้เลยนะครับ สมมติว่าผมใช้ ไปนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด คูณ สองจุดห้า นะครับ assign to view นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ assign to view นะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ สมมติว่าผมเอาบางลงนะครับ ก็ คลิกเลือกนะครับ กด control ค้างไว้นะครับ assign นะครับ to select beam นะครับ นะครับ ก็จะเป็นนะครับตัว reference นะครับ อาร์ สอง นะครับ reference เนี่ยตัวนี้คือ อาร์ สอง นะครับ ส่วน อาร์ สี่ ครับ ก็ตัวนี้นะฮะ อ่า เราลองเปลี่ยนตัวนี้เป็น ตัว ตัว H แล้วกันนะครับ เพื่อความแตกต่างนะครับ ลองตัว H นะครับ อ่าในที่นี้ผมให้ร้อยคูณร้อยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ทำการ add นะครับ ถ้าเรากดปุ่ม design นะครับ ก็ โปรแกรมจะทำการ assign ให้เลยนะครับตั้งตัวนี้คือ add เข้ามานะครับ แต่ยังไม่ได้ทำการ assign นะครับ ทำการ assign นะครับ อ่าเราลองทำการ rendering ดูนะครับ ทำการ rendering ดู นะครับ ก็จะเป็น pipe นะครับ เป็นรูป pipe ชัดเจนนะครับ อ่าซึ่งอ่า diameter นะครับ โอ ดี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ อ่าเรากลับมาที่ตัว modeling เหมือนเดิมนะครับอ่ะเราลองทำการ double click ดูนะครับว่า pipe เรานะครับ เป็นอ่าขนาด โอ ดี นะครับ แล้วก็ diameter ตามที่เราดีไซน์ไว้ไหมนะครับ ไว้ตามที่เรานำเข้ามานะครับ double click นะครับ ดูที่ property นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ตารางเหล็กไทยนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ ใช้โปรแกรม STAAD.Pro นะครับนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ซึ่งการทำตารางนี้นะครับ ก็ เราก็มีเวลาว่างๆเราก็ทำการ add เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เอาตารางเหล็กไทยเรามานะครับ ส่วนไหนที่ไม่มีในตารางเหล็กเรา เราก็ทำการเพิ่มนะครับ เพิ่มแล้วก็ save ทับ เพิ่ม save ทับนะครับ ซึ่งตารางของเหล็กญี่ปุ่นเองเราไม่ไปยุ่งนะครับ เราจะใช้ตารางเหล็กของไทยเรานะครับ ที่เราทำการตั้งชื่อใหม่ไว้นะครับ ก็จะเป็นการง่ายและสะดวกนะครับ เราไม่ต้องไปทำ หน้าตัดใหม่นะครับ ก็เป็นการแก้ไขข้อมูล Database นะครับ ช่วยให้เราสามารถใช้เหล็กตารางในเมืองไทยเราได้นะครับ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการที่ นำตารางข้อมูลในตลาดบ้านเรานะครับ ก็ ผมก็ขอจบนะครับ การนำเสนอ ตัวอย่างการเพิ่มหน้าตัดเหล็กไทยมาเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับการรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม